ทุกขนาดทุกแขนงค่ะเข้ามาในแพลตฟอร์มของออนไลน์แพลตฟอร์มออนไลน์มีทุกช่องทางด้วยนะคะแพลตฟอร์ม TikTok แพลตฟอร์ม Facebook YouTube และเขาก็แข่งขันกันอยู่นะคะใครถนัดด้านไหนนะคะแต่ง่ายที่สุดนะคะครูกระแตบอกได้เลยค่ะง่ายที่สุดก็คือแพลตฟอร์ม TikTok และง่ายที่สุดกับการเลือกแบรนด์ทำธุรกิจ ที่มีคนสนับสนุนโรงงานไม่ต้องสร้างลูกจ้างไม่ต้องมีทุกอย่างสนับสนุนทั้งหมดนะคะสต็อกไม่ต้องไปไปบวมนะคะ ทุนก็ไม่ต้องไปจมนะคะสต็อกไม่ต้องสต็อกนะเพราะว่าบริษัทมีแอปพลิเคชันให้ค่ะแค่ปลายนิ้วสัมผัสจริงไหมคะน้องแต่ถ้าใครมีหน้าร้านอย่างน้องรุ่งสิริเพนค่ะอยู่ที่เทศบาลอำเภอจักราชเนี่ยค่ะมีหน้าร้านอยู่แล้วคุณแม่ทำตัดเย็บเสื้อผ้าอันนี้ก็บอกเลยเลยตัดเย็บเสื้อผ้าร้านบุญชู ซึ่งแบบเรียกว่าเก่าแก่แล้วค่ะคนในพื้นที่รู้จักร้านบุญชูอยู่ที่เทศบาลอำเภอจักราชเนี่ยตรงข้ามเลยนะคะก็เข้าไปตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วน้องก็มีหน้าร้านแล้วก็ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแล้วก็มีผลิตภัณฑ์มากมายใครมีหน้าร้านแบบน้องลุงแบบนี้ค่ะแล้วก็มีสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลด้วยก็ยิ่งทำให้ประชาสัมพันธ์เดี๋ยวนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านเล็กๆนะคะสามร้อยหลังคาเรือนหรือสามร้อยจุดนี้เขาก็ใช้ติดต่อกันเมื่อก่อนก็จะใช้อะไรคะ วิทยุกระจายเสียงและตอนนี้ก็มีเรื่องการ ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโซเชียลเช่น ไลน์ ไลน์ นี่โดยส่วนใหญ่มีโทรศัพท์แล้วก็จะมี ไลน์ มาให้ใช่ไหมติดอินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi ก็ทำงานได้แล้วค่ะทุกเช้าเราก็ Good morning สวัสดีแทนที่เราจะสวัสดีเป็นสวัสดีวันวันอะไรวันนี้วันพฤหัสใช่ไหมคะสวัสดีวันพฤหัสสวัสดีวันพุธก็ถ้ามาทำธุรกิจในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ทักแชทไปทักแชทมาสวัสดี เป็นรูปผลิตภัณฑ์กาแฟหรือให้ความรู้เกี่ยวกับ สารสกัด เรื่องของ